คางคกขึ้นอืดบอกว่าทำไปเลยทำเสร็จกลับไปนั่งดูมันผลเสีย เสียไม่เสียน่ะ ไม่ได้มีปัญหาค่ะออกมาด่าอีคกเนี่ยมันก็ไม่ได้มีผลดีอยู่แล้วค่ะ
เห็นไหม
นะ
ไม่ได้มีผลดี
มาจัดอีคกมาด่าอีคกลง YouTube เนี่ยก็ไม่ได้เรียกว่าดีหรอกนะ
อืม เออยังคิดได้เนาะว่าไม่ดีแต่
มันก็ไม่มีใครดูว่าดีหรอก
เออแต่เสือกทำ
เพราะฉะนั้นน่ะ จะเสียหรือจะอะไรก็ ไม่เป็นไรนะคะแต่
อืม อืม
คนมาว่าเรามาตำหนิเราแบบนี้ทั้งๆที่เราไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ย
ไม่ดีแต่ทำ อืม ตอนนี้คือเขาไม่ได้เจาะประเด็นของน้องคกนะคะ
เราก็ต้องพูดนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเงียบนะเพราะเรารู้ว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด
อืม
เราไลฟ์อยู่ในช่องเรา
เขาก็จะ เขาจะเจาะประเด็นของแก๊งนะคะแก๊งนางนรกค่ะ
จัดอีโคก เราไม่เคยเอ่ยพาดพิงถึงพี่ๆเขา
ฟังไปนะคะ
แต่วันนี้มาเปิดไลฟ์สดพี่เขาฟังอ้าวกลับพากันมาว่าเราซะงั้น
อืม ฟังต่อนะคะ ว่าอีเป๋มันเป็นสันดานแบบไหนนะคะ อีกนิดเดียวค่ะใกล้จะถึงละ
ให้อีโคกมันตบมือไปเถอะค่ะ
อืม
มันหัวเราะไปมันก็หัวเราะกบเกลื่อนไปแค่นั้นแหละ จริงๆมันก็จะตายอยู่แล้วแหละ
เออเขาจะตายเพราะพวกมึงนั่นแหละ เขาก็จะตายเพราะพวกมึงนั่นแหละด่าเขาทุกวี่ทุกวันเนี่ย
เอาจริงๆอ่ะเรื่องที่ติ๊กออกจากกลุ่มอ่ะมันไม่ได้มีอะไรที่แบบโอ้โหอะไรเลย ติ๊กออกจากกลุ่มก็แค่ออกจากกลุ่มก็แค่นั้น
อืม
ติ๊กก็ยังไปฟังช่องหันแตก ยังไปดูยังไปอะไรเพียงแต่ว่า ต้นเดือนเมื่อกี้งานยุ่งเราก็เลยไม่ได้มาจัด พอเราว่างเราก็จัด
อืม
บุญคุณพ่อแม่ยิ่งใหญ่บอกว่าคุณติ๊กคะการลบไลน์ลบแชทคือ เป็นการถ้าเป็นเราเสียความรู้สึกนะคะถ้าคุณไม่คิดอะไรต้องลบแชทที่คุยกับพี่เขา ติ๊กไม่ได้ลบแชทค่ะติ๊กแค่ลบรูปของตัวเองที่ส่งไปให้พี่เป๋
อืม
มันเป็นรูปที่ติ๊กส่งไปติ๊กก็เลยลบรูปตัวเองออกแค่นั้น
อืม นี่นะคะ
ติ๊กออกจากกลุ่มอ่ะติ๊กก็ไม่ได้ลบข้อความตัว เอง
Bright in England สาวบุรีรั
ข้อความที่เขียนที่อะไรอ่ะมันก็ยังอยู่ค่ะ
มย์
ถ้าพูดตามความจริงอะนะแต่ติ๊กอะไปลบรูปที่ติ๊กลบรูป ติ๊กลบรูปของติ๊กอะที่ส่งให้พี่เป๋แค่นั้นมันเป็นลบรูปตัวเอง ก็แค่ลบรูปตัวเองออก
เห็นไหม
มันไม่ได้เป็นอะไรเสียหายนะคะ
นางไว้ใจกันแค่ไหน
ยายน้ำหวานสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าน้องติ๊กคิดซะว่าทุกคนก็หวังดีกับติ๊กมาตลอดยังไงความดีพี่ๆเขาก็มีอย่าเอามาพูดแบบนี้น้องติ๊ก
ความดี
ยายน้ำหวานคะติ๊กไม่ได้อยากจะ
ตรงไหนเหรอ ความดีของพวกมันมีตรงไหน
พูดประเด็นพี่ๆเขานะคะเพราะติ๊กก็ไม่ได้พูดแต่ยายน้ำหวาน และทุกคนนะคะในที่นี้คุณลองไปฟังไลฟ์สดพี่เถิกของเมื่อวานนะ อยู่ๆพากันมาว่าติ๊กสารพัดเลย ว่าติ๊กไปก๊อปหัวเรื่องเขามาลงมั่งล่ะว่าติ๊กไป นั่นไปนี่มั่งล่ะ
อีกนิดเดียวค่ะ
คิดว่าจะจบแต่เมื่อคืนเพราะติ๊กยังไม่ได้ไปฟังพี่เขาพูด ไง วันเมื่อกี้เราไปฟังอ่ะเราก็ตกใจนะคะ คุณลองไปฟังนะคะมาว่าให้เราขนาดเนี้ย ถามหน่อยนะคะ อยากถามทุกคนนะคะ ฉันติ๊กเนี่ย จัดอยู่ในช่องของติ๊กไม่เคยพาดพิงพี่ๆเขา แต่อยู่ๆคุณไปฟังนะคะพี่ๆเขามาว่าเราขนาดเนี้ยติ๊กไม่มีสิทธิ์ออกมาเคลียร์หรอคะ คุณอย่าเอา ความคิดเห็นส่วนตัวของคุณคุณลองฟังแบบกลางๆนะคะ ฟังแบบเป็นกลางนะคะว่า ติ๊กอัดคลิปจับอีโคกมาตั้งหลายเดือนแล้วแล้วติ๊กก็ด่าอีโคกมา 3-4 ปีติ๊กมีช่อง ติ๊กอยากจะไลฟ์สดช่องติ๊กอ่ะ มันเป็นสิทธิ์ของติ๊กนะคะ
อืม Yes
แต่เมื่อวานพี่ๆเขามารุมว่าติ๊กเนี่ยว่าก๊อปเรื่องของเขามาว่าเอาหัวข้อเขามาเขียนหัวข้ออะไรกับการแค่ที่ติ๊กเขียนว่า
correct is correct yeah
คางคกหน้าผีเจอหมายเรียก
เข้าจุดแล้วค่ะเข้าจุดแล้วตอนนี้สำคัญ
แล้วคน
สำคัญ
มาบอกว่า ให้ติ๊กอย่าพูดเรื่องพี่ๆเขา แล้วติ๊กถามกลับหน่อยเมื่อวานน่ะ
เออ
เขาพูดเรื่องติ๊กเขาว่าติ๊กสารพัดน่ะ
อย่าไปพูดเรื่องอย่าไปพูดเรื่องของเขาทำไมจะพูดไม่ได้
คุณไม่ได้ยินเหรอคะ แล้วฉันทำอะไรให้พวกคุณพี่ๆเขาคะ
ใช่ไหม
มาว่าฉันน่ะ
มาทำให้กูผิดตับกูก็พูดได้
ฉันทำอะไรเหรอ
ถ้าทำให้ผิดตับกูก็พูดได้สิทธิ์ของกู
ออกมาพูดได้ค่ะเพราะเขาก็ว่าให้ติ๊กเหมือนกัน
ร้อยพ่อพันแม่อีหา เออ
ทั้งหน้าใหม่ เอาเรื่องที่ติ๊กเป็นซึมเศร้ามาพูด
นี่จุดประเด็นเห็นไหมเห็นไหม
ทั้งที่ ปากบอกว่าหวังดีหวังดีหวังดีแต่เรื่องเนี้ยฉันไม่เคยเล่าให้ใครฟัง
เออเห็นไหม เออเห็นไหม
ฉันบอกคุณแค่พี่เป๋
ก็บอกแล
กับ พี่คอน้ด้า
ว
อยู่ๆเอามาประกาศเปล่าๆพูดในช่อง
เออเห็นไหมนี่จุดสำคัญนะคะฟังนะคะ
แล้วคุณคิดว่า
อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน
คุณน่ะ พูดเนี่ยคุณหวังดีกับฉันเหรอ
มึงจะตายติ๊ก
การที่คุณบอกว่า
แล้วมึงพูดอะไรอีกให้เขาฟังอ่ะมึงพูดอะไรไปอีก
ป่วยก็ไปกินยานะป่วยก็ไปหาหมอ คือเอามาพูดทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันก็ขุดมึงมาด่าต่อหลังจากอีคกอ่ะเออ
คุณจะมาพูดประเด็นของฉันอ่ะแค่เรื่องฉันออกจากช่องอ่ะ
<laughs>
คุณก็พูดไปสิคุณมาพูดทำไมเรื่องป่วยก็ไปกินยาป่วยก็ไปหาหมอมันเหมือนการหวังดีแต่คุณประกาศให้คนรู้อ่ะ
เออ เออ เห็นไหม
คือเพื่ออะไรคะ
เพื่ออะไรเพื่ออะไรอีเป๋เพื่ออะไร มึงอะไปกินยาอีดอก
มาพูดเพื่อ
มึงอะไปแดกยาซะอีหา
ฉันอย่างพี่เป๋นะ ติ๊กไว้ใจแกเล่าให้แกฟังเรื่องที่มีคนมาจีบติ๊กอ่ะ
เออนี่ประเด็นสำคัญอีกแล้ว
แกก็เอาไปพูดในไลฟ์สดทั้งๆที่แกไม่ถามติ๊กเลยสักคำว่า
เออ
พี่พูดได้ไหมเรื่องนี้อยู่ๆก็ไปพูด
<laughs>
ไอ้ติ๊กมันมีคนมาจีบนะคนรวยอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้น
เออ เออ
เราฟังแล้วเราก็ตกใจเลยคือแบบเฮ้ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวที่เราอะเล่าให้พี่เขาฟังเป็นการส่วนตัว
ติ๊กก็อยากพยายามหาผัวที่ดูแลเหมือนกันมึงอยากหาคนรวยๆแก่เฒ่ากระเด้าดินติ๊กก็เอา
แล้วเขาเอาไปพูดทำไม
มึงเข้าใจไหมแก่เฒ่ากระเด้าดินเขาก็เอา
อันนี้มันก็ประเด็นนี้อยู่แล้ว
เออเขาก็เอาเขาอยากมีคนเลี้ยง
คือการชุบมือเปิบอะไรคะตุ๊กตา
มึงเข้าใจไหม รวยด้วยใครจะไม่เอาวะ แก่เฒ่ากระเด้าดินน่ะรวยด้วยเขาก็เอาอีหา
ชุบมือเปิบ
เอ้ยขนลุก
ชุบมือเปิบอะไรทุกคนเขาก็ด่าอีโคก
เขาก็ด่ากันหมดอ่ะ
พี่มีช่องพี่ก็อยากด่าอีโคกช่องพี่มันชุบมือเปิบยังไง
แต่เขาก็มีผัวของเขาอยู่แค่คนเดียวเขาไม่ได้ไปฝ่ายคว้าหาผู้ชายอ่ะมึงเข้าใจไหมอีเป๋ อีเป๋ มึงเข้าใจไหมอีเป๋
ใช่ค่ะ
<laughs> สะใจ สะใจว่ะ สะใจสะใจ
ติ๊กไม่ได้ว่าใครผิดนะคะ